กินกุ้งอะไรอะลูก เดินไปสิลูกหนูก็เดินไปสิ หนูเดินไปสิลูก
เดี๋ยวอวดปูเลยแมตช์เมื่อกี้พี่หลบทันได้นะปู
เราต้องเปิดเราไม่มีคน
ไม่มี เออทำไมมิกไม่มีวะ
ไม่มีนี่ก็ไม่มีนี่ก็ไม่มี
จริงมันต้องมีนะ งั้นมิก
ก้าวไปนะครับ
งั้นมิกไปเล่นโหมดอันนี้กับบอทเอาอะ
อ้าว อ๋อ
แล้วค่อยไปกดกับบอทก็ได้
มีเก้ามีหกทั้งสองคนแล้ว
อยู่บ้านเล็ก
ออกอย่างเร็วบ้าง
บ้านเล็กมีห้องวี
ต้องอยู่ไหนวะ
ศึกษาแหละ
ยังไม่เห็น
ไม่ใช่วะ
ยังไม่เห็นเลย
ไม่ใช่แล้วปลาหมึกอยู่นี่เลย
หลุมหลังเครื่องว่า
ลุมหลังเครื่องเดินไปลุมหลังเครื่อง
เดินไปไหนต่อ
ปูแดงมั้ง ยังอยู่หลังเครื่อง หน้าดิ
น่าจะเห็นปูแล้วมั้ง
รียูเนียนกับใครอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห
จริงก็ไม่เอา
โดนโดดดีป่ะเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามันเปิด
มันมาเอาผมนี่ไง
ผมอยู่สุสาน
กูจะมาฮิวป่ะอยู่เนี่ย ข้างโบสถ์ใหญ่
ไปไม่ได้เราต้อง
ฝั่ง ข้างโบสถ์ใหญ่ฝั่งสุสาน
ผมยิงมาแล้ว
มีเก้าก็น่าจะได้
โอ้โห เข้าบ้านเล็กครับ
เอาเลยตรงนั้นไม่มีใครเลยอะโซนฝั่งนั้น
มีอยู่สุสานนะ โอ้เอ๋แม่งเทพ
มันไล่ผมละ
ใช่เหรอ
เออมันไล่ผมละ ต้องโดนแล้วแหละคิดดู
อ่ะ
สุสานจะเสร็จแล้วสุสานจะเสร็จแล้ว
เอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมไป
90
ไม่ได้เข้าสุสาน เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะผมหาสุสานแป๊บ
เสร็จแล้วเล่นได้เลยตามสบาย
เมื่อกี้ผมลากไปเจอมิกเหรอโทษที
ไม่มันเดินไปเองเลย เอาปีเปอร์มา
โอ้โห
โอ้โหไม่น่าขับไม้โดนหนวดเลย
ผมอยู่สุสาน
เดี๋ยวผม ซ้ำเครื่องปูที่สุด
เฮ้ยผมไม่ช่วยนะ
พรมแดง
เดี๋ยวต้นเรือไปเอง
เดี๋ยวผมช่วย
ซ้ำเครื่องฝาปูแล้วนะ
สบายสบายมีสตัน
เอามันเหลือ3เครื่องนะเนี่ย
อืม
แล้วมีเครื่องไหนอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เอาปู <laughs> นี่ไงปูนะไม่มันไอ้นี่ผิดตัวมันไปผิดตัว
โดน โอ้ อ๋อโอเค
รอแล้ว รอ
เอฟเครื่องไหนอะ
มิกต้องเปิดอีกเครื่องหนึ่ง
ถ้ามาเอาจับปูนะผมเปิดเครื่องมาเลยมันน่าจะไม่เอาปูนะมันต้องมาเอาผมดิ
จับปู
เอา
เอเครื่องไหนอะ
นี่ส่งสัญญาณไปแล้วอยู่กำแพงแตก
ผมเปิดเครื่องบ้านเล็ก
โอเค
มึงต้องไปช่วยนะครับ
เอาอุ้ย โอเค
เอาอะไร
ทันปะเนี่ย ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวรอเครื่องเตรียมแล้วค่อยช่วย
ทานปูมันนั่งช้าอยู่
ตามตูดกูมาแล้ว
โดนดักไกลป่ะ
ถ้าโดนดักไกลก็เรียก
โดนดักไกลเลยครับโอ้โอ้โอ้
เอ้า
ไม่ได้แล้วเนี่ยโดนหนวดแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ก็ให้กูมาปลาหมึกเนี่ยกู
รอแป๊บนึงก็ได้นะรอ
ได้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 
ก็บอกแล้วกูทำไม่
เครื่องตอน
ได้ได้
ได้
นี้น่าจะทัน
ได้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 
เออแต่ว่าช่วยเลยก็ได้มันมีสองคนอ่ะ
ต้องช่วยแล้วล่ะ
ก็จะต้องช่วยแล้วล่ะ
ปูจะเข้าไปตรงกำแพงทำไม
วะ
โอ้โห
บินดิครับ
โอ้ น้องเอ้ย อะไรของน้องวะเนี่ย
จุดได้แล้วนะถ้าจะให้จุดก็บอก
จุดได้เลย
จุดนะ
จุดเลยเออจุดเลย
ไป
ผมวิ่งมาสุสานนะ
นี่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  มิกมานี่
มันตามผมมาสุสานนะครับ
ทางมึงนะลิบ
มันอยู่สุสานนะ
โลมันเอาหนวดเช็คนะ
ไม่มันจี้ตูดเลยเนี่ย
อ๋องั้นก็เอาเสมอไปแล้วกันจะวิ่งมาผมมีสตาร์ทน่ะถ้าจะไอ้นี่อ่ะ มาได้เปล่า
ถ้าไม่โดนหนวดก็
ไม่ยอมโดนหนวดเลยมันได้ปิงมาไง ได้วิ่งมาหน้าประตูเลยรับหนวดได้เลยเหรอ
เอา กดให้หน่อย
สวย
โอ้มีตัวทอง
เฮ้ยมันเอาตัวทองมาเหรอวะ ตอนไหนวะ
<laughs>
อ๋อเปลี่ยนเป็นตัวทองเพราะว่ากะกันสตาร์ท ตอนนี้เปลี่ยนว่าทำไมเปลี่ยนแล้วมันไม่เคยพอมาที่หน้าประตู